สวัสดีพี่น้องที่เคารพรักทุกๆท่านเด้อจ้ามื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องสาวหม่อง Channel คือเก่าจ้ามื้อนี้กับบรรยากาศหนาวๆเย็นๆจ้าลมพัดคือเก่าบรรยากาศก็หนาวๆคือเก่าแล้วพี่น้องจ้าได้ดังไฟผิงอยู่ทงอยู่ทาเนาะมื้อนี้สาวหม่องสิพาชมผัก คือเก่าละจ้ากับบรรยากาศหนาวๆแบบนี้เนาะช่วงเช้าๆจ้าช่วงหกโมงกว่าๆพี่น้องตะเว็นบ่ทันได้ออกจ้า ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเด้อพี่น้องแต่ฝนบ่ตก ตกแต่ตอนใหม่ๆพุ่นน่ะตกก็บ่แม่นตกจ้ะมันเป็นละอองรินเป็นละอองซื่อๆจ้ะแฮ่งหนาวแฮ่งมีฝนรินนี่แฮ่งหนาวคักไปกว่าเก่าอีกพี่น้อง อันนี้บ่มี อันนั้นเลยจ้ะบ่มีไอ้ แสงสว่างเลยพี่น้องมืดครึ้ม สามสี่มื้อแล้วจ้ะ แต่บ่มีฝนดอกพี่น้อง ก็สิประมาณนี้ล่ะ พี่น้องก็รักษาสุขภาพนำเด้อจ้ะจากช่องสาวหม่องก็เป็นห่วงพี่น้องทุกๆท่านเนาะพี่น้อง บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาช่วงเช้าๆนี่ดีหลาย ดีแฮงจ้ะ ดังไฟผิง กินกาแฟเนาะพี่น้องบรรยากาศดีคัก สาวหม่องเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนอยู่ทุ่งพี่น้องเดี๋ยวสวยๆสาวหม่องก็สิกลับเข้าบ้านจ้ะเพราะว่าสาวหม่องนอนนาเฝ้าผักคือสาวหม่องได้เว้าทุกคลิปแล้วว่าสาวหม่องนอนนาเฝ้าผักเฝ้าอิหยังเนาะเพราะว่ามันก็อยู่ไกลบ้านเนาะพี่น้อง ก็บ่ถือกับไกลแฮงจ้ะประมาณกิโลนึง จากหมู่บ้านมาแปลงผักสาวหม่อง มานาสาวหม่องก็ประมาณกิโลนึง บ่เฝ้าบ่ได้ดอกพี่น้องย้านเขาลัก คันเฮาบ่เฝ้านี่คนละลาบละล้วงมันหลายจ้ะถึงคนเลี้ยงงัวแหน่ เลี้ยง ควายแหน่ก็ว่ากันไปเนาะจ้ะเพิ่นเลี้ยงก็บ่ค่อยรู้เรื่องปานใดนะพี่น้องคนบ้านนอกเนาะก็บ่ว่าเพิ่นเฮาอยู่นี่เฮาก็คอยบอกเพิ่นเอาจั่งซี้นะแต่ลางเที่ยบอกหลายๆเฮาก็ใจหายนะพี่น้องบ่ว่าแต่ไผแล้วบ่ว่าแต่พี่น้องแล้วเนาะเพราะว่านำฮั้วนำสวนเฮาเฮาปลูกอิหยังไว้มันมายำมากินจั่งซี้เฮาก็ต้องใจหายเป็นธรรมดาล่ะพี่น้อง บ่ว่าแต่ไผดอกเนาะจ้ะ บ่ให้พี่น้องฟังซื่อๆดอกจ้าสาวหม่องก็อยากบอกพี่น้องเนาะ ก็ถ่ายทอดบรรยากาศชีวิตบ้านทงบ้านท่าให้พี่น้องเบิ่ง ปลูกผักฟังพุ่นกะเริ่มกูแน่เราจ้ะมื้อวานนี้สาวหม่องกูกระเทียมเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ผักอันนั้นเนาะจ้ะผักกาดขาวว่ามันเริ่มสิห่อหยังเนาะจ้ะตัดภาพไปทั้งพุ่นเลยเด้อพี่น้อง สาวหม่องกำลังหดน้ำหมักมื้อวานนี่พี่น้อง กับช่วงแลงๆสาวหม่องก็ฉีดน้ำหมักไล่แมลงเด้อจ้า นี่ ก็บ่ได้ฉีดให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องเมื่อวานนี้สาวหม่องฉีดค่ำๆถ่ายก็สิแนมบ่เห็นเนาะก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งจ้าตอนฉีดน้ำหมักใบยูคาใบสะเดาจ้าสาวหม่องหมักไว้ ได้ผลอีหลีเด้อพี่น้องใบสาบเสือใบสะเดาแล้วก็ใบยูคาลิปตัสจ้าเฮาก็เอามาแช่น้ำไว้ซื่อๆประมาณสิบมื้อให้น้ำมันออกดำๆจักหน่อยยามเฮาสิใส่เฮาก็คนๆๆๆให้อันกลิ่นให้หยังมันออกพี่น้อง สาวหม่องก็อัน บ่ค่อยผสมน้ำหลายเด้อจ้าใส่เกือบจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์จ้าน้ำหมักฆ่าแมลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำเปล่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในจำนวนน้ำยี่สิบลิตรเนาะพี่น้องเฮาก็ใส่ถังฉีดเลย กับสิประมาณนี้จ้า น้ำเปล่าน้ำธรรมดานี่น้ำสาเฮาเนี่ยพี่น้องที่เฮาใส่ฉีดนี่ล่ะใส่น้ำสาน้ำบ่อนี่ล่ะ น้ำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นน้ำหมักไล่แมลงเด้อจ้าเฮาต้องใส่หลายกว่า ปลอดภัยเด้อจ้าบ่แม่นสารเคมีเด้อพี่น้องใบสาบเสือใบสะเดา ยูคาลิปตัสต้นไม้บานๆเฮานี่ล่ะเฮาหาได้ง่ายเอาแบบนี้แล้วพี่น้องปลอดภัยชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยจ้า ไล่แมงไล่เพลี้ยไล่หนอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยพี่น้องสาวหม่อง ประสบการณ์กับตัวเจ้าของนี่ละทดลองมาหลายอย่างแล้วจ้ะ สูตรนี้ดีสุดๆเลยจ้ะ ถ้าพี่น้องอยากให้ประสิทธิภาพดีกว่านั้นอีก ใส่อันนั้นเด้อพี่น้องยาฉุน ยาเส้นเฮาเนี่ยจ้ะใบยาสูบนะ แฮงแฮงดีแฮงจ้ะแต่สาวหม่องหาบ่ได้ใบยาสูบ นี่ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องช่วงพักช่วงเช้าๆก็สิสลัมสลัวมัวๆแหน่เด้อจ้ะถ่ายแต่เช้าให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่าสาวหม่องก็ภาวะมาถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งชีวิตความเป็นอยู่บ่ว่าแต่ภาวะดอกพี่น้องสาวหม่องนอนไร่นอนนานอนทงนอนทาก็ จั่งซี้ล่ะจ้ะชีวิตประจำวัน ชีวิตประจำวันสาวหม่องก็ลุกเบิ่งผักก่อนว่ามีแมลงบ่มีหนอนบ่มีอิหยังบ่ที่จะเฮ็ดความเสียหายให้พืชผักเฮาเฮาก็เบิ่งยามมื้อเช้าเนาะพี่น้องเป็นชีวิต กิจวัตรประจำวันจ้า ผักกาดขาวสาวหม่องนี่ก็ อันนั้นเด้จ้ะนี่กำลังสิเริ่มห่อ เขียวตือเลยพี่น้องเพราะว่าสาวหม่องใส่ฝุ่นขี้งัวกับหดน้ำหมักปลาน้ำหมักปลานี่ก็สิมีหลายอย่างเด้อพี่น้องบ่แม่นแต่ปลาอย่างเดียวมีผลไม้หลากหลายชนิดชมพู่หน้าบ้านสาวหม่องก็ใส่น้ำเด้อจ้ะ ใส่ไปร่วมกันแล้วก็มีจันหอมเนาะต้นบักจันข้างบ้านมันหล่นสาวหม่องก็เลยเอามาใส่น้ำหมักนำกันเลย มีบักจันมีเศษผักแล้วก็มีชมพูมีหมากกระทอนหรือหมากตองนะพี่น้อง แล้วก็ปลาจ้าปีกายปีก้อนนี่สาวหม่องมีโอกาสได้สูบสร้างเนาะ ก็เลยหัวปลาก็เหลือปลาตัวน้อยๆสาวหม่องบ่เอาสาวหม่องก็มาใส่ถังน้ำหมักไปร่วมกันจ้าหมักกากน้ำตาลเด้อพี่น้องหมักพอดอสอง มันก็สิงามเพราะว่าปลานี่มีวิตามินหลายอย่างมีโปรตีนหลายอย่างรวมกับผลไม้นำพี่น้อง พืชเพิ่นมักจ้ะ อีกถังหนึ่งสาวหม่องหมักหอยเชอรี่ กับกากน้ำตาลจากกระเพาะดอสองคือกันหมักหอยเชอรี่ไว้สาวหม่องก็หดผสมกันจ้า ก็สิได้ผลเขียวงามแบบนี้เด้อพี่น้องเวลามีแมลงมีหนอนเฮาก็เอาน้ำหมักใบยูคาใบสะเดา หดเทใส่บัวหดลาดยางจวกมาโลดพี่น้องง่ายดีถ้าปลูกบ่หลายจ้ะถ้าปลูกหลายๆเฮาก็ใส่ เครื่องฉีดเอา เครื่องฉีดนี่อย่าอย่าไปใส่ฉีดกับสารเคมีเด้อพี่น้องใส่ของฉีดแบบ ชีวภาพก็คือชีวภาพจ้ะเคมีก็คือเคมีแต่สมองบ่ได้ใส่เคมีมีแต่ชีวภาพจ้ะเอาทางไหนฉีดก็ได้เนาะพี่น้อง งามบ่จ้า ใหญ่แหงคัก ใหญ่คักใหญ่แน่ บ่แม่นใหญ่ธรรมดาเด้อพี่น้องส่ำพระธาตุใหญ่ๆพู้นน่ะ มันบานออกไปเบิดเลยมันงาม เพราะว่าอั่นอากาศหนาวสม่ำเสมอปีนี้ มื้อนี้ก็หนาวเย็นจ้ะกำลังเริ่มสิห่ออากาศหนาวๆแฮ่งห่อดี ต้นข้างหน้าพู้นก็งามกำลังชูช่อพี่น้องสาวหม่องปลูกช้าโพดถ้าปลูกก่อนๆหน้านี้ตั้งแต่ก่อนตากข้าวคงสิได้กินแล้วจ้ะคงสิห่อให้ได้กินแล้ว กำลังสิตั้งช่อ นี่ล่ะของปลอดสารของแท้พี่น้องเบิ่งใบมันก็สิมีแมงเจาะมีหยังแหน่ธรรมดาจ้ะ ขนาดสาวหม่องฉีดอันน้ำหมักใบยูคาใบสะเดาบ่อยๆมันก็มีแมงมากิน ถ้าบ่ฉีดบ่อยนี่คักกว่านี้พี่น้องสังเกตเบิ่งโลดจ้ะถ้าสาวหม่องใส่สารเคมีนี่มันสิบ่เป็นแบบนี้ดอกพี่น้องสิบ่ใบจุดใบด่างใบหยังซี้ดอก คงสิงามสะพรั่งแล้วล่ะ แต่อันนี้ปลอดสารสุดๆเลยจ้ะ บ่แม่นหยังดอกพี่น้องกว่าสาวหม่องสิเซาใส่เคมีมาเล่นชีวภาพก็คือสุขภาพของเฮาบ่แม่นแต่ของเฮาอย่างเดียวในครอบครัวเฮาจ้ะ คือสถาบันครอบครัวนี่การเป็นอยู่นี่เฮาก็ต้องกินดี กินดีในที่นี้หมายถึงว่าบ่แม่นเฮากินอาหารเลิศหรูหรือว่าอาหารแพงๆเด้อพี่น้อง กินดีก็คือว่ากินของที่ปลอดภัย สะอาดบ่สะอาดอันนั้นมันเป็นอีกเรื่องนึงเนาะจ้าเฮาก็อยู่แบบธรรมชาติบ้านๆเฮาพ่อแม่ปู่ย่าตายายแต่เก่าแต่แก่เพิ่นพากินเนาะจ้าอันนั้นก็บ่ นั่นปานใดแต่ว่าก็เน้นความสะอาดอยู่แต่สะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถามว่าสะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่ก็บ่จ้าเพราะว่าแต่ยังของซุมื้อนี้มันบ่สะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดอกพี่น้อง ขุดมาจากใต้ก้นบึงเลิกๆพุ่นน่ะจ้าเป็นดินสมองลิงบ่ได้ผ่านสารเคมีอีหยังก็คือว่าดินคือสิปลอดสารอยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่าแต่เก่าแต่แก่ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็บ่เคยฉีดยาจักเทื่อพี่น้อง บ่เคยฉีดยาดูดซึมบ่เคยฉีดยาอีหยังทั้งสิ้น ฉีดแต่พวกฮอร์โมน ฮอร์โมนแบบข้าวนะจ๊ะฉีดน้ำหมักแน่ตั้งแต่เฮ็ดนามาเนาะ ฐานะเฮาก็บ่แม่นว่าร่ำรวยฐานะดีเนาะพี่น้องเฮาก็บ่มีเงินซื้อยาฉีดคือเพิ่นเนาะสมัยแต่เก่าเนี่ย ใส่อยู่ใส่ปุ๋ยสารเคมีมันอาจสิสะสมในพี่น้องสารเคมีแบบใส่ข้าวนะพี่น้อง ใส่ข้าวสาวหม่องยอมรับว่าใส่ปุ๋ยถ้าบ่ใส่ปุ๋ยมันก็บ่งามอีหลีจ้ะถ้าเฮาจะใส่น้ำหมักเฮาเฮ็ดน้ำหมักจั่งใดค่อยจะใส่ได้ทั่วพี่น้องเพราะว่ามันหลายไร่อย่างประมาณนี้นะคันเฮาหาฝุ่นขี้งัวขี้หมูมาใส่ เฮาสิหามาจากไสที่จะใส่ได้หลายปานนั้นจ้ะมันก็บ่ได้อีกเนาะ ข้าวนี่ใส่ปุ๋ยเคมีอยู่เด้อพี่น้อง ใส่สูตรสิบห้าจ้าปุ๋ยสูตรเสมอกับสิบหกแปดแปดเนาะ ก็สิประมาณนี้จ้ะข้าวแต่ว่าพืชผักนี่สาวหม่องบ่ได้ใส่เลยเพราะว่าสาวหม่องมีของดีก็คือน้ำหมักปลาจ้ะดีอีหลีเด้อพี่น้องขอแนะนำเด้อพี่น้องถ้าเฮ็ดมีโอกาสได้เฮ็ดน้ำหมักถ้ามีปลามีหยังนี่ เฮ็ดหมักไปนำกันนะจ้ะมันบ่เหม็นดอกพี่น้องมันเป็นแบบกลิ่นหอมๆ กลิ่นหอมๆหวานๆปนกลิ่นปลาเป็นแบบ จั่งใดล่ะบอกบ่ถูกพี่น้องกากน้ำตาลมันก็หอมอยู่แล้วเนาะแล้วก็มีปลาหมักมันเฮ็ดให้ปลาบ่เน่าบ่เหม็นนะจ๊ะมันเป็นหอมแบบจั่งใดล่ะ เป็นเอกลักษณ์ของน้ำหมักปลาจั่งซี้นะ ประมาณนี้จ้ะ ยามใดสิได้ตัดให้พี่น้องเบิ่งน้อนี่ มันทันได้ห่อแน่นพี่น้องทันได้แน่นเลยยังเป็นหลมๆอยู่แต่ก็สิเริ่มแล้วล่ะจ้านี่ กำลังเริ่มสิห่อเป็นนั่นขึ้นมันต้นใหญ่แฮงพี่น้อง ต้นใหญ่คักสาวหม่องก็มักแฮง ผักอันนี้สาวหม่องเอาไปเฮ็ดต้มจืดแหน่ คั้นส้มก็ได้เด้อพี่น้องคั้นส้มปนกับผักบัวจ้านี่แซ่บแฮงจ้า กะหล่ำห่อกำลังสิต้นใหญ่จ้ะกำลังสิห่อ ก็ต้นงามอยู่พี่น้องต้นใหญ่คักๆพุ่นล่ะ อันนี้แตกเป็นสองอัน เงาหนึ่งแตกเป็นสองห่อ บ่เป็นหยังเนาะจ้าถึงจะห่อบ่ใหญ่ค่ะเฮาก็ได้กินคือกัน โซนนี้ก็สิเป็นกะหล่ำคนละฝั่งเด้อพี่น้องคนละฝั่งกัน เพราะว่าสาวหม่องสิปลูกหอมหอมแบ่งกันหม่องกลาง กับอันผักกาดขาวปีแล้วก็ฝั่งพุ่นเป็นแตงโมจ้าแตงโมแล้วก็แตงไทยแตงจริงนั่นละจ้า พืชพันธุ์กะหล่ำที่หลากหลายเนาะพี่น้องเขาก็ปลูกแบบจั่งซี้ละจ้าปลูกบานๆหลากหลาย วิถีบานๆจ้านี่ปลูกสลัดแน่ปลูกพืชสวนผสมแน่ปลูกกระเทียมแน่ปลูกกวางตุ้งแน่ก็ว่ากันไปเนาะพี่น้อง ปลูกผสมผสานจั่งซี้ละจ้าดีสุดๆเพราะว่าเราอยากกินหยังเราก็ได้กิน นี่จ้าก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง มักบ่จ้า อืมมุมนี้แม่พี่น้องงามแฮงจ้า สาวหม่องเก็บภาพมุมสวยๆให้พี่น้องได้เบิ่งกัน งามแฮงบ่พี่น้องนี่ ผักด้านหน้านี่ก็เป็นบรอกโคลีเด้อพี่น้องนี่ งามแฮงจ้า เป็นกะหล่ำแน่เป็นบรอกโคลีแน่ พืชผักสวนผสม งามสุดๆเลยจ้า นี่พี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่ง สวนผักแปลงผักจ้ะก็ปลูกหลากหลาย แต่ว่ามันบ่ทันได้พอเก็บก็เลยบ่ได้เก็บให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆจ้ะ ถ้าพอเก็บแล้วสาวหม่องก็สิเก็บให้พี่น้องเบิ่งอยู่ อันนี้บ่ทันได้พอเก็บปานใดก็เลย แบบถ่าย ฉากสวยๆให้พี่น้องได้เบิ่งก่อนจ้ะ ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องพืชผักจ้ะพืชผักสวยๆ แปลงผักงามๆช่วงเช้าๆน้ำหมอกน้อยๆอากาศหนาวๆเย็นๆ พืชผักมักคักจ้ะ บรรยากาศบ้านทุ่งบ้านสวนบ้านนา เราก็อยู่แบบธรรมชาติแบบนี้แล้วเนาะพี่น้อง เพิงพาโตตะของเองจ้าเป็นดีที่สุดปลูกอยู่ปลูกกินบ่ต้องซื้อเพิ่น เราก็มีความสุขแล้วจ้าชีวิตเราเพราะว่าหลายๆคนก็ต้องการชีวิตแบบนี้คือกันเนาะพี่น้องก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านเด้อจ้าปลูกกินเองปลูกเองกินเองก็ปลอดภัยที่สุดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวคลิปต่อไปสาวหม่องสิอัปเดตต้นหอมแบ่งให้เบิ่งเด้อพี่น้องมีพี่น้องทางบ้านถามมาว่าสาวหม่องมีแนวหอมแบ่งบ่จ้าเดี๋ยวสาวหม่องสิอัปเดตให้เบิ่งเด้อกำลังสิขยายแนวอยู่เด้อพี่น้องขอบพระคุณสำหรับคอมเมนต์เด้อท่านที่คอมเมนต์เข้ามาถามสาวหม่องเนาะเดี๋ยวสาวหม่องสิอัปเดตให้เบิ่งมื้อนี้ละต่อจากคลิปนี้ละเด้อพี่น้องก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์สาวหม่องนำเด้อถ้ามักคลิปสาวหม่องก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดติดตามให้สาวหม่องนำเด้อพี่น้องจ้า ก็ฝากไว้นำเด้อจ้าขอบพระคุณทุกการรับชมทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามเด้อจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับมื้อนี้คลิปนี้สาวหม่องขอปิดคลิปไปกับแปลงผักสวยๆนี่ละเด้อจ้า สวัสดีจ้า